วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 เห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นการเรียนการสอนภาษาบาลี ที่วัดหนองหัวฟาน มีพระสาโรจน์ หลวงพี่จะ หลวงพี่บุง หรือพระกนกศักดิ์ สามเณรวัชรินทร์ ทอแดงห่วง
ถ้ามีเยเกจิ เราไม่ต้องใส่ชนา
นี่หลวงพ่อพระอาจารย์มหาดอกเตอร์วิชนันท์ มหาปุญโญ และอธิบาย
ท่านรู้ดี
หลักการเรียนบาลีไวยากรณ์
เมื่อประธานคือเย
ประโยค 1 2
เป็นตัวนี้เป็นพหุวจนะ กิริยานี้ต้องเป็นพหุวจนะด้วยคตา อย่าลืมนะครับ เมื่อกี้นี่ปวิตโถเป็นกิริยาของภิกขุเข้าบ้านบิณฑบาต เห็นไหม เป็นเอกวจนะเหมือนกัน ตอนนี้พหุวจนะที่เป็นกิริยานี่ต้องคุมนี่ คุมเยเกจิ อย่าไปพลาดนะ พลาดแล้วผิดประโยคเลย ตั้ง 6 คะแนนนะ นะ ชนเราทั้งหลายอะไรเราหนึ่ง เอาดูถึงแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้า สรณังว่าเป็นที่พึ่ง เห็นไหมครับ คตามาจากไหนอ่ะ คำว่าธาตุในความไปในความถึงเนี่ย คำว่าถูกตัดปัจจัยนะครับ ตัดปัจจัย ถ้าสมมติว่า ดูครับ ผมเปลี่ยนคำนี้เป็นเอกพจน์ ดูตัวอย่าง ตรงนี้ไม่เอาละ เปลี่ยนเป็นชโน เป็นชโน อันว่าชนเนี่ยคนเดียว อันนี้ต้องเป็นคโตนะครับ